สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของชาวราศีกุมภ์ ระหว่างผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม ธาตุลมนะคะ เป็นคลิปดูดวงความรักของเดือนมิถุนายนนะคะ คือการต่อสู้แย่งชิง โอ้โห รักนี้คุณเนี่ยต่อสู้แย่งชิง แล้วคุณก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ชนะ แต่คุณมองให้ดีนะคะว่าข้างหลังผู้หญิงคนที่คุณกอดอยู่เนี่ยเขายังมีผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะ เนี่ยมันคือตัวแปรที่สำคัญเลย วันนี้คุณบอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ชนะละ เป็นผู้ที่ได้ครอบครองแล้วเวลาอันยาวนานเนี่ยคือคุณสำเร็จคุณได้ผลแล้ว คุณลองไปดูสิคะนู่นน่ะ ราชินีไม้เท้าอยู่ข้างบนคุณนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังว่าคุณจะอยู่อย่างมีความสุขกับผู้หญิงคนนี้ คุณดูผู้หญิงคนนี้สิคะ เป็นแม่สีบ้านสีเรือนซะเหลือเกินเห็นไหมคะ ทิ้งไปหมดเกลื่อนกลาดไปหมดเนี่ย คนที่คุณแย่ง คุณที่คุณอยากได้แล้วที่สำคัญนะผู้หญิงคนนี้ยังมีคนอื่นอยู่นะคะ ขอบอก ขอบอกนะคะ กุม คุณลองคิดดูสิ แล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไง ชาวกุม แต่นี่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ อย่าอินนะคะ ขอบอกไว้ก่อน ไพ่กองนี้บอกว่า คุณที่คุณรอคอยมาแสนนานกับผู้หญิงคนนี้ คุณกลับมาหา คุณเข้ามาหากัน แต่ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ เขามีผู้หญิงผู้ชายข้างหลังเขาอีกคนหนึ่งนะคะแล้วคุณก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ช่างดีเลิศประเสริฐศรีกับคุณเหลือเกิน คุณเห็นแต่ภาพอ่ะ ก็บอกแล้วว่าเวลาคุณเลือกคุณ คุณเลือกคนที่เปลือกจริงๆอ่ะ คุณก็เลยได้แบบเนี้ยแม่กระชังก้นรั่วมานี่ไง เนี่ยเกลื่อนไปหมดเลยบ้านช่อง แล้วก็ไม่เก็บไม่ทำไม่อะไรทั้งสิ้น วันๆก็นั่งคิดแต่ว่าจะทำยังไงจะออกไปจากตรงนี้จะไปหาคนของเราได้ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ คือนั่งคิดแต่ไอ้เรื่องพันอย่างนั้นอ่ะ มันขึ้นอย่างเงี้ย เพราะว่าไพ่สิ่งที่คุณไม่คาดคิดมันเกิดขึ้น คุณได้สามดาบไหมคะ คุณโดนหักหลังอย่างสาหัสสากรรจ์เลยอ่ะ คุณคิดดูสิ ด้วยเรื่องของไม่เป็นเรื่องอ่ะ เออ เรื่องของผู้หญิงที่คุณคิดว่ามันดีมันเด่แล้ว นี่ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณยังไม่ได้คิดตกลงปรงใจกับใคร คุณต้องรอไปอีกช่วงเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมีแฟนไปเลยช่วงนี้ขอให้หยุดไปเลย ไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณจะเจอรักสามเศร้าเราสามคนสี่เศร้าห้าเศร้าอะไรของคุณก็ไม่รู้มีแอบมีซุกมีซ่อนกันเต็มไปหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นหยุดนะคะ หยุดซะ หยุดซะก่อน ถือศีลไปเลย ปฏิบัติธรรมไปเลยค่ะ ดูจิตใจกำหนดลมหายใจเข้าออกไปเลย ไม่ต้องไปยุ่งเลยเรื่องผู้หญิงเนี่ย เรื่องผู้หญิงหรือเรื่องผู้ชายก็แล้วแต่ให้หยุดเลย เพราะอันนี้ต้องเตือนว่าเป็นข่าวเคราะห์ของชาวราศีกุมแล้วล่ะงานนี้ เพราะจะเจอมือที่สามแล้วเจอรักที่หลอกลวง เจอรักที่เป็นรักสามเศร้า เพราะเราสร้างกรรมไว้เราก็ต้องรับเนาะ ถึงจะคุณจะรอไปอนาคตอันใกล้นี้ก็เหอะคุณก็จะเจอผู้หญิงเหมือนเดิมอีกเช่นกันคือคุณจะชอบผู้หญิงแนวแบบให้ท่าให้ทางอะค่ะแนวแบบว่าไม่รักนวลสงวนตัวแนวแบบโปรยเสน่ห์ไปทั่วอย่างเงี้ยคุณถูกตาคุณเหลือเกินอย่างเงี้ยซึ่งไพ่กุมเนี่ยเตือนเอาไว้เลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในช่วงเนี้ยไม่เหมาะจะมีความรักหรือว่าถ้าคุณก็แล้วแต่ที่มีความรักแล้วคุณก็ลองดูซิว่ามันไปตรงกับที่ไพ่เราทำนายไหมถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะอย่าไปซีเรียสอย่าไปหาเรื่องกันให้มันมันบ้านแตกนะคะเพราะบางทีในกลุ่มเขาก็รักเดียวใจเดียวมันก็มีไม่ใช่มันไม่มีเพราะฉะนั้นอย่าไประแวงกันจนเกินเหตุว่าเฮ้ยคุณซุกหรือเปล่าฉันซุกหรือเปล่าไม่ใช่นะคะคนที่ซุกเนี่ยมันจะมีเหตุมันจะมีให้เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยซุกเฮ้ยเนี่ยไม่ซุกอย่างเงี้ยค่ะคุณคุณรู้ว่าคุณอยู่ด้วยกันคุณจะไม่รู้เป็นไปไม่ได้ถ้าวันหนึ่งโป๊ะแตกขึ้นมาหรือคุณไม่รู้จริงๆวันหนึ่งโป๊ะแตกขึ้นมาก็วันนั้นแหละค่ะวันสุดท้าย ที่ไพ่ได้ทำนายไว้เพราะให้คุณหยุดไว้เลย หยุดไว้เลยเรื่องความรักนะหยุดยาวๆได้เลยแล้วคุณก็ไปนั่งดูตัวเองก่อนว่าคุณน่ะผิดพลาดอะไรคุณบกพร่องอะไรหรือเปล่าถ้าคุณไม่บกพร่องอะไรคุณก็ไปดูที่ผู้หญิงผู้หญิงบกพร่องอะไรหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้มีความผิดเราไม่ได้อะไรก็ผู้หญิงมีความผิดไหมเราก็ดูนะคะดูก่อนใจเย็นๆค่ะการที่จะตัดสินใครผิดใครถูกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่วินาทีเดียวเราตัดสินว่าเขาผิดเลยไม่ใช่บางทีเราอาจจะบกพร่องในหน้าที่ของเราก็ได้ถูกไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลเสมอๆค่ะเพราะฉะนั้นลองฟังดูไว้นะคะเผื่อมันไม่เกิดไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้รู้ไงคะว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้คุณจะได้มาอยู่กับตัวเองและหยุดอย่าเพิ่งมีรักครั้งใหม่แล้วก็หยุดดูว่าเออที่เขารอดกันที่เขาผ่านกันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะลองมาดูเพราะในไพ่เนี้ยมันไม่ได้บอกเลยนะคะว่ามันเป็นความรักที่สมหวังถึงคุณจะรอคอยมาแสนนานแล้วถึงจะมาแต่งงานถึงจะมาอยู่กินด้วยกันคิดว่าดีคิดว่าประเสริฐสุดท้ายคุณก็โดนหักหลังก็กลายเป็นรักที่ไม่แน่นอนรักที่เป็นรักสามเศร้ารักแบบโอ้โหอะไรของคุณเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่มาเตือนไว้แล้วนะคะว่าชาวราศีกุมไม่ใช่ทุกคนนะคะไม่ใช่ทุกคนแต่ถ้าใครมี มีบุญสัมพันธ์แล้วเข้ามาดูแล้วมาเจอตรงนี้เข้า เราก็ขอให้คุณหยุดไปก่อนเรื่องความรักเนี่ยรอไปนิดนึงไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวพอฟ้าใสทุกสิ่งทุกอย่างมันเปิดแล้วเราค่อยมามีความรักมันก็ไม่สายตอนนี้ให้เรารักตัวเองไว้ก่อนแล้วก็ดูแลตัวเองดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลคนที่อยู่ข้างตัวเราอ่ะให้มีความสุขที่สุดเราอาจจะมีกรรมตรงที่เราไม่ได้เคยดูแลพ่อแม่เลยก็ได้เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราละเลยเรากลับไปเติมให้มันเต็มนะคะณวันนี้แต่ถ้าวันนี้บอกว่าโอ้เนี่ยกำลังจะฆ่ากันอยู่แล้วก็หยุดซะเถอะค่ะมันไม่มีใครขึ้นสวรรค์เพราะการฆ่ากันตายหรอกนะคะเพราะฉะนั้นเราหยุดตรงนี้แล้วเราปล่อยเขาไปตามเวรตามกรรมของเขา สิ่งไม่ดีจะอยู่กับสิ่งไม่ดีนะคะ สิ่งที่ดีมันจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหา เราไม่ได้มีชีวิตแค่วันนี้ เห็นมันวินาศแล้วเราจะมีชีวิตแค่วันนี้ไม่ใช่ เรายังมีพรุ่งนี้ แล้วพรุ่งนี้คะ เราจะต้องใช้ไอ้สิ่งที่เราทำให้เขาวินาศวันนี้หรือเปล่า ใช่ไหมคะ ต้องคิดให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะเราจะทำอะไรลงไปเนี่ย คือทำแล้วมันจบ มันไม่มีปัญหา แต่ทำแล้วมันไม่จบนี่แค่มันคือปัญหาที่จะเพิ่มมาให้เราอีกนี่นะสิคะ เพราะฉะนั้นหยุดสักนิดนึงคิด ใช้สติให้มาก ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณดับอารมณ์ไม่ได้ให้คุณนึกพุทโธพุทโธไว้ เมื่อไหร่ก็แล้วกัน เอาที่คุณถนัดอะเอาที่คุณถนัด สมมติว่าเฮ้ยพุทโธไม่ถนัดก็หนึ่ง สอง สามถึงร้อยก็ได้ คุณเอาที่คุณถนัดเลยที่คุณจะสามารถดึงสติคุณกลับมาได้ หรือไม่ว่าฉันทำอย่างนั้นไม่ได้คุณก็ออกไปจากตรงนั้นเลย แล้วไปนั่งทำไปหาที่มันสงบสงบอะค่ะ อย่างเป็นวัด เป็นบรรยากาศดีๆ หรือไม่ก็ไปดูเด็กที่เขา กำลังเรียนหนังสือหรือเด็กที่เขาขาดแคลนอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม หรือคนแก่ที่เขาไม่มีจะกิน หรือบ้านที่เขาซอมซ่อแบบหลังคาแทบจะเปิดแล้วอย่างเงี้ยฝนนี้ฝนนี้เอ่อมันไม่สามารถจะกันได้คุณเอาความที่คุณจะทำร้ายคนอะเอาไปสร้างประโยชน์ตรงนั้นดีกว่า มันจะทำให้คุณได้บุญมากขึ้น แล้วก็ต่อบุญในอนาคตเนี่ยฮะ เมื่อคุณจะเจอเจอความรักเนี่ย คุณจะได้เจอเจอความรักที่ดี เจอเจอความรักที่ไม่ต้องมีใครมาทิ่มมาแทงข้างหลัง อย่าลืมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผล ถ้าอดีตเราเคยทำมาเราต้องได้รับ แต่ถ้าอดีตเราไม่ได้ทำมาบังเอิญคุณจะมาเจอคลิปนี้ คุณจะรอดพ้นภัยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเล่าให้ฟังเรื่องไพ่ของชาวราศีกุมว่าชาวราศีกุมในปักเนี้ยไม่ควรมีไม่ควรมีความรักนะคะ รอไปก่อน แต่ถ้าเกิดใครมีแล้วก็ระวังนิดนึง แต่ถ้าใครความรักดีอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นที่จะต้องมาระวังอะไรแค่ว่าเติมความหวานให้กันแค่นั้นก็พอค่ะ ครอบครัวเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่สำคัญก็คือกลับไปดูแลพ่อแม่บ้าง แต่บอกว่าเออไม่มีเวลาไม่ก็อย่างน้อยเราก็โทรไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือดูแลท่าน อย่าให้ท่านขาดตกบกพร่องสิ่งใดนะคะ มีน้อยให้น้อย มีมากให้มากค่ะ ตอบแทนคุณบิดามารดา ถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะสำหรับที่มนุษย์พึงทำนะคะ เพราะฉะนั้น AURORA TAROT ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ บางครั้งคำพูดของทางช่องเนี่ยอาจจะไม่ได้หวานแหวว อาจจะไม่ได้ตรงใจใครทุกทุกทุกคน แต่ให้ฟังเพื่อความบันเทิง ให้ฟังเพื่อว่าเผื่อคุณจะได้แสงสว่างหรือความรู้นั้นๆเอาไปใช้ในอนาคต ปัจจุบันที่คุณกำลังอยู่ในสภาวะวิกฤตต่างๆ อาจจะมีบางคำที่สามารถ ไปสะกิดจิตใจคุณให้สว่างขึ้นมา แล้วก็สร้างแต่สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่มัน Amazing ต่อไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราฝากด้วยทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ